เยี่ยมมากเลย ว่าก็มีแต่เธอว่าก็เธอมากัน เธอเธอเป็นใครว่าไม่มีเวลาฉัน อยากจะสอนเธอ ที่แค่คอยบนถนนที่มันมีแต่ความเหงาโปรดสายหัวใจของคนทนเหงาไม่ค่อยได้ โดนไปเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันดีคนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจหัวใจไว้ไม่เคยให้ใคร อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่รักกันดีแต่เธอที่ใจกันดีเธอหรือเปล่าที่มาคนมีใจ รักที่มันมีเพียงแค่คนเดียว ใช่กันสองคน ยิ้มเขาก็ไม่มองชักเขาก็ไม่คุยทำหัวใจฉันหายไปหลายที แต่แล้วไปถึงเวลาว่าถึงจะเข้าใจหาเวลาใจใส่ฉันทีอยากจะขอเธอคง ที่สักคนบนถนนที่มันมีแต่ความเหงาโปรดสายหัวใจ ทนเหงาไม่ค่อยได้ โดนไปเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันดีคนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจหัวใจใครไว้ไม่เคยให้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่รักเต็มที่แต่เธอที่ใจกันดีเธอหรือเปล่าที่มาคนมีใจ รักที่มันมีเพียงแค่คนเดียว ใช่กันก่อน โดนไปเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันดีคนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจหัวใจใครไว้ไม่เคยให้ใใช้งาน เป็นคนหนึ่งที่พร้อมเต็มที่หาเป็นที่แต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาคนที่ใจ รักที่มันมีเพียงแค่คนเดียว เราใช้กันสองคน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเสียงกับแดนเซอร์ทั้งสองคนด้วยครับ นี่ จริงๆจะไม่ได้ร้องเพลงนี้นะ เมื่อคืน สองท่านนี่แหละนะฮะเรียกยิบไปต่อท่าตอนห้าทุ่ม นะฮะ คุณพระ คือคุณไม่คิดจะหลับจะนอนกันหรือไงนะฮะต่อท่าถึงห้าทุ่มเอ้ยต่อห้าจากห้าทุ่มถึงมาตีหนึ่งครึ่งนะครับสมองนี่ก็เบลอๆก็จำจำจำไปนะครับผลก็แบบเมื่อกี้แหละนะครับผิดผิดถูกถูกบ้าง เดี๋ยว รอบแรกนะกับริทต้องผิดเสมอนะฮะ รอบต่อไปไม่ผิดแล้วนะ มั้งนะ อ่ะนะฮะชอบเนาะ สนุกเนาะ ริทน่ารักเนาะ ริทนิสัยดีเนาะ ชื่นใจ ไม่มีใครชมก็ชงให้ชมตัวเองนี่แหละ นะฮะอ่ะนะครับก็วันนี้เราก็ผ่านมาทั้งหมดหกเพลงด้วยกันนะครับดีใจมากที่ได้มาสร้างความสุขได้มาสร้างความสนุกสนานให้ทุกคนในวันนี้นะครับก็ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเนาะนะฮะ ยังเหรอ เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกอยู่นะ นะฮะก็ ก็เดี๋ยวยังไงก็ จะมีงานหน้ามาเจอกันอีกนะครับวันนี้ก็ ดีใจมากที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนยังไม่หายยังไม่หายไปไหนนะครับมันนี้มากันเยอะแยะมากแล้วก็ ดีใจมากที่ มันเยอะอ่ะอืมมันเขาไม่ยอมไปไหนสักทีอะไรเงี้ย นะ ริทริทเชื่อแหละคำว่าถ้าไม่ไล่ก็ไม่ไปเนี่ยจริงๆด้วย ฮะ ไล่ก็ไม่ไปไม่ไล่ก็ไม่ไป ให้มันจริงนะคุณนะ คุณหน้าตาริทนะ นะคุณนะ นะฮะก็นะครับ จริงๆนะครับทางไหนไม่รู้นะครับ อ่ะ นะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอส่งท้ายนะครับไปด้วยเพลงนี้ละกันนะครับที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีตอนที่เราใช้ล่ำลากันเนาะนะฮะ มันเป็นเหมือนเพลงล่ำลาแต่จริงไม่ได้ล่ำลาเนาะนะฮะก็ส่งท้ายไปด้วยเพลงนี้แล้วกันนะครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปเวอร์ชันแดนซ์ครับ
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไป เหลือช่วงดีๆให้เติมซ้ำอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพียงว่ารักกันวันนั้น จากกันแล้วในวันนี้ อยากเดินเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้ว และก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็สิ้นคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานของเราในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอที่พูดว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป ไม่ว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อไหร่ ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่ชื่นจางไป ความรักกันวันนั้น เจอกันแล้วในวันนี้ อยากจะเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง แต่จะไม่ได้พูดแล้ว และก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็สิ้นคำว่ารักเป็นค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รักมาด้วยยินดีที่มีเมื่อเราคิดถึงกันเสมอเมื่อรอกลับมาพบเธอที่พูดว่ารักทุกครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รักมาด้วยยินดีที่มีเมื่อเราคิดถึงกันเสมอเมื่อรอกลับมาพบเธอที่พูดว่ารักทุกครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป
พอแล้วนี่
ขอบคุณครับ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งให้ริทได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
เจอ
รีบยืนหน้าดีกว่านะครับ
เจอกี่ครั้งก็หล่อทุกครั้งเลยนะคะ
ฮะ ครับ
วันนี้มวลมหาประชาแฟนเพลงมาเยอะมาก
มวลมหาประชาแฟนเพลงใช่ครับนะฮะ
มารอตั้งแต่เก้าโมงแล้วนะริท
อ๋อเขามาช่วยเขาเปิดห้างกันครับใช่ครับ
เออไม่รู้ใครให้ข่าวผิดมารอตั้งแต่เก้าโมงนะคะเออ
เขามาจองบัตร วี ไอ พี ครับเนี่ย
เอาละคะอันนี้ขายบัตรกันเหรอคะเนี่ย
ที่ ไม่ได้ขายครับนั่งหน้าได้มองมุมเสยครับ
เออ เล็กเล็กเล็กนั่งบ้างเล็ก แหม
ครับ
อิจฉาแฟนคลับเยอะขนาดนี้อยากจะเป็นสายน้ำผึ้ง อะไร ไม่ไม่มีใครได้กลิ่นลิปใกล้ขนาดเราแล้วอ๋อ ใช่ไหม
จริงๆครับ
กลิ่นเหงื่อล้วนๆเลย
ครับกำลังงงอยู่เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูทีวี
อะไรอะไร
เลยเป็นสายน้ำผึ้ง
ผู้ชายไม่มีเวลาก็อย่างนี้แหละนะ
ไม่ค่อยได้ดูทีวีครับ
เออ อ่ะไหนๆลิศมาแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะช่วง
ฮะ ครับ
summer แบบนี้ค่ะลิศ
ครับ
ลิศจะไปไหน
ถ้า summer
summer ไปเที่ยวไหนดีคะ ไปอีกแล้วเหรอ
ถ้า summer ต้องไปทะเลฮะ
เออ
ไปทะเลไปใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น
เนี่ย
ก็
ร้อยชิ้นไม่พอแล้วลิจะไปกับใคร
ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าพาเหล่านี้ไปทั้งหาดเลยฮะ
เออ คือหาที่นอนส่วนตัวนอกจากห้องน้ำไม่ได้เลยตอนนี้
โอ้ถ้าไปแค่นี้คงไม่ส่วนตัวแหละครับ ฮะ
แม่เยอะจริงๆนะไหนๆวันนี้ริทมาที่นี่แล้วนะคะมาสร้างความสุขให้กับทุกคนเลยแล้วก็เจอกันทุกครั้งเนี่ยริทแบบว่าพาทุกคนมาสร้างเสียงเพลงเสียงกรี๊ดให้เราเยอะมากนะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวบอกจากใจก่อนนะคะเจอริททุกครั้งเปลี่ยนทุกครั้งเลยริทเปลี่ยนไป
อืม ครับ จริงๆครับ เปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือไม่ดีฮะ
หล่อขึ
โอ้พูด้ดีครับ
น
พูดดีนะ
เต้นก็เก่งขึ้น
พูดดี
แฟนคลับก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเลย
พูดดี
ไอ้เพลงเมื่อกี้พี่ขอนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้จริงนะฮะอ่า
อ่ะอ่ะเอางี้ดีกว่าเหนื่อยแล้วนะคะริทขาเดี๋ยวฝากอะไรให้กับทางแฟนคลับของเราสักนิดนึงนะคะความรู้สึกที่มีต่อแฟนคลับแล้วก็ฝากผลงานของเราด้วย
ครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยและอย่างที่บอกคือเมื่อเมื่อตอนระหว่างโชว์ก็พูดไปหลายรอบแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนยังอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ได้ตลอดนะครับก็อยากให้อยู่นี้ไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าก็จะไม่ได้ไม่ค่อยได้มีอะไรมาให้ทุกคนดูกันเยอะแยะมากมายเท่าไหร่นะครับผลงานทางหน้าจอก็ไม่ค่อยตอนนี้ก็ไม่ได้ปรากฏทางหน้าจอเท่าไหร่นะครับแต่ก็นี่ก็สู้ขาดใจถึงแม้เวลาจะน้อยนี่ก็พยายามหาคิวหาอะไรมาให้ฝ่ายแบบผลิตงานเขาอยู่นะครับก็ยังไงก็รอแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆที่ไม่ไปไหนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ อ่า อืม เอ อ อยู่เคียงข้างกันตลอดไปว่าอย่างนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวขอเสียงดังๆให้กับริทเรืองฤทธิ์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ บ๊ายบาย
แหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะน่ารักจริงๆนะคะเอาเชิญเลยค่ะเชิญเลยนะคะทุกคน ไปกันหมดแล้วนะคะเชิญค่ะ